โอ้บ่าวนองจองเลยพี่น้ ie, องคลิปนี้บางที่ก็สิเป็นคลิปพิเศษนะพี่น้ ie, องที่อยากตลกตลกแน่นอยหนึ่ง <c ười> ขออนุญาตถามนี่เด้อภาษาเข,ออาาขื่อนกระโปรดนี่เขาไว้จังไรอาอ่มอาอ่มกระโปรดนี่อาอ่มสิมารีวิวอันนี้พี่น้องห้องน้ำสบูบ่เขา <c ười> <c ười> จะจะไหวสบู่อยู่นี่เนาะกันทวนพี่น้องลอยพีก็อยู่ได้เนาะให้บริลองการกนมันเป็นจังไรกลิล่นไร 啊，菜不辣。 ักนอบัลลแมนมาติดตามดิฉันดสาวคนบดเนาะหาวแพลี่าวคนบดอนมีพักอรอันนี้ทางเขาเินเอาพักอานี้พักหอมปอมหอมปอมเนาะทางนอกเงินพักอัานี้ มันป่อมคือกันบบบพักบัวพักยังกัเอาดิววะอาดิอาดิวเลยโอ้อาดิวเลยักบัวอดิวเลยีอาดิวลืออ้าวอดลยแ้นีอดิวปลืองอดิวือตัวแรอดิวปลืองตอนแรกเนยมันงงเลยที่นาง มื่ภาษาเองเนาะโอ้อันนี้อเปล่งเหรอดวเปล่งดิวเปลงอออนเลยเหรอลืมภาษาน่องบนอ้บาอันนุ่งเบาวอ้เบาอันนุ่งอ่าเบาอานนงจะเบาลอ่ะเลก็นั่งจอดเลือนกเนาะปลาปตนนี้เนาะ ปลูกไว้กินบ่นี่เนาะปลูกไว้กินบ่ผัก,นะก,กนเนาะาานะอ๋อบ่พอสิได้ขายเนาะกินยังบ่พอเนาะนะ โอ้บ oh, nah, <c ười> ่าวนงจองเลยพี ong, ่น้องคลิปนี้บางที่กระสิเป็นคลิปพิเศษนะพี่น้องที่อยากตลกตลกแน่นอยหนึ่งตลกเล่ยหนึ่งพี่น้องเป็นคลิปที่ตลกเล่ยหนึ่งนะฝักทองเหย่ยดฝักทองมังอึภาษาบ้านจะเอิดมังอึเนี่ยแหละอาตัก อาตึกซานอกอะอึกอาตึกอาตึกอาตกอาตกนี่มันอึพี่นโอ้ภาษาเพิ่นอตกมาลกะบ่ได้จีบเนาะยังอายเนาะบ่ได้ว่ายังกยังอาย่อบ่มาลินนนแพีเด้อพี่น้องบ่แม่นมาลินมาเลาะทายวิถีชีวิตในหมู่บ้านนี่ล่ะทางนี้ก็สูบกอกเนาะ

เอาม่านะใส่ดินเลยใส่พักถ่เนอะเปาเล่เนาะครับ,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 บพักทางชนบทถิ่เนอะพัวลายบทบุรีสามสบายดีคือปลูกบัวลายนอกมากระเพดจ้ะคือแบบบัวลายมันมีดินมั้ย อขออนุญาตถามนี่เด้าาอภาษาเขอื่อนกระโพดนี่เข้ว่าจังไหนอาอึำอาอึำกระโพดนี่อาอ่ำผักอีโข่อดิ้วปลึงผักบัวอดิ้วเลยโอ้ข้านใบบัตประกาศเด้่ึแม่โอ้แต่น,นีขน่ขันก,ขนก,กนอกเขียนเขากั้นนะนอสบู่นอ เพือนฉบู๊ับีเนาะสบายนบนไหวบู่น้่งนี่ทางสนบทขจาว้าโอับนี่เนอเสียเศร้านะคือบอเข้าวายเนาะไรวมเสียดการแบบบอลไหวาไหวบูนพอเดเจ็บงกุ๊บัเนี่ยน้เนาะชักวัวเนาะน้องสาวเนหัวเนาะบ้าน้อพร้อม จะเจงดีเนาะทำหนักเกียร์แบบนี้ก็ได้พี่น้องซีบางไทยเนาะสนใจอยากเก็บสไตล์แบบนี้นะค่าได่พี่น้องแบบมันใะค่าซิกดีเนาะเนแม่แม่น่นอนพ่น้อแม่นค่าซิกดีเนาะทันสมัยแน่นอนนี่ชิมารีวิวอันนี้พี่น้องขาดขาดห้องน้ำสบู่เขาจะจะไหวสบู่อยู่นี่เนาะกันฝนพี่น้องร้อยปีก็อยู่ได้เนาะโอ้คกาลายพี่น้องบ้านน้องแทร่จะมีอันนี้ ครับิ่งติดตามวิถีชีวิตเนาะน้องเศร้าเป็นเราเลยจะถ่ายแบบคลิปเรีย้ยวๆให้ด้วยเนาะนเขาจะบอกเข้ามาสองคนอยู่แล้วเนาะเป็นภาคอยากตลกตลกเล่นนอยหนึ่งน,น,นจะจะเจ้าจ้องแนวหนึ่งเนาะนเขาจะเปลี่ยนแนวเนาะนีน้นมันตื่นเต้นพี่นอ้อง <c oughs> โอ้หมากพริกหมากเผ็ดหมากยัง,ยงนี่เนะาะภาษาภาษาจ้ะอมเพรสมเพรส โอ้พี่น้องนี่ผ้ามาเบ่งมาเบ่ง p r ร s e s เบ่งบาเรสิ่่องก่อนแจะยังล่องอันนี้เป็นม p e ให้บาเลสลองกันกิ่นมาเป็นจังไงเป็นยังงฮะยบบาบ้านหมดหมดกันพี่น้องเป็นยังไเ็ดบกเออ ักเพชรบ้านกันดอนพี่น้องเอ้ยบอยบ่าเพชรพี่น้องเล็กพริกขี้หนูภาษาบ้านเขาจะว่ามันเพรสมันเพรสเพรสเพรสนี่แหละบ้เดินทีเย็ดทีภางไต้มาซอยเนี่ยุทธพักเพชรหลายเนี่ยมาไายผู้สาวเบิุงพดทธพักหยิบหนังแรกครับชิมงานเท่าบ่าวอนงสนับุตรลาว ยืมผังติดตามพวกเฮาเด้อโดยโดยโดยจะเป็นภาคพิเศษอย่างอีพีพิเศษจะมีตลกหยอกแง่กันหน่อยนึงเนาะเพราะว่าอยากเฮาก็อยากเปลี่ยนแนวเปลี่ยนเปลี่ยนสไตล์คอนเทนต์ไอเอฟซีมีแบบว่าหัวหัวแน่น้อยหนึงเนาะหัวแน่ยิ้มแน่เนาะเฮาไปแต่ละเธอเนาะมเศาษฐ์เป็นเนาะเฮาเบิ่งร์ทเฮาเองก็ม่เกิเสาเสศแค่เนาะให้เฮ็ดให้ตลกให้เอฟซีเนาะบ่น่าเบื่อเนาะเปลี่ยนแนวแน่เดีตลกแน่ เช็ดนนแมนเช็ดแบบแนวนาใเานยิ้มหัวแนนเนาะอยนางแพลรี่ก็ยิ้มตลอดเลยเลนอมึงจะห้องสบู่ทางล่างกับพอเลยเอา น,อน้องกําลังฮดอะอึมอะอมอะอึมนี่ทางภาษาเพิ่นจะว่ามากกะโพดเนาะอาอมมาตักนด้ดจังไดจดาจิตดดาิดดาตักน้อมเรสมักพก à, âm cặp hộ thì nào mình hốt lẹo bóc có đẹp không hả? hốt lẹo đấy, บายบายผู bye bye, ้สาวเมื่อกันเด้อบายบายสบายดีดด bye bye. เอฟซีพเนะสบายดีบายบายแอรกรับกันอ่าอยู่ดีไม่แห้งเด้อซาวบ้านกันดอนพี่น้องมาถ่ายให้เบิ่งเด้อวิถีชีวิตเพ,พ,พิ่นในการมูบ้านเพิ่นเนาะยามหนงแรกพี่น้องเนี่ยแต่เว็นไก่จะตกดินเนาะกรับเขามัเนี่ยคำอะไกาบุมียังร้ายเนาะพี่น้องมาถ่ายให้เบิ่งเนาะมูบ้านกันดอนพี่น้องกาจะได้จุ๊บคลิปใหเนาะไอยโฟกัส โอกาสหน้าเด้อท่านผู้ชมเนะาะกลับมายวิถีชีวิตของเขาเจ้าพี่เนาะทางหมู่บ้านชนบทชนเผ่ากระโตเนาะกับประมาณน,นี้เนาะไว้พอกันโอกาสหน้าพี่เนาะนะนะสำหรับคลิปนี้เขอก็คำบาสบายดีไว้พอกันโอกาสหน้าเด้อบ๊ายบาย